สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาดูอ่าแปลงนาที่ว่าต้อมได้ทำการหว่านข้าวอ่ากขแปดห้านะครับ ทั้งหมดตรงนี้เจ็ดไร่นะครับ ต้อมหว่านไปทั้งหมดเก้าลูกนะก็สามถังหน่อยๆนะครับ ก็ หว่านเผื่อไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีนกมีหนูมากินเราก็ อ่าจะได้ไม่ห่างจนเกินไปแต่ในฤดูกาลนี้แถวบ้านต้อมก็หว่านสามถังขึ้นกันทุกเจ้าแล้วนะครับ ก็ไม่มีเนาะถ้าหว่านสองถังครึ่งนะเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็ วันนี้มีพี่ๆน้องๆได้สอบถามเข้ามาว่าการฉีดยายาเนี่ยตอนหลังจากที่เราหว่านข้าวเนี่ยเราเราจะฉีดยาคุมเลนดีคุมฆ่าแล้วคุมเก็บเนี่ยเราเรามีวิธีจะฉีดแบบไหนอะไรแบบนี้เนาะคือโดยส่วนตัวต้อมแล้วต้อมยังไม่เคย อ่าฉีดคุมเลนถ้าส่วนใหญ่ต้อมจะเป็นคุมค่าคุมค่าอยู่ในช่วงตั้งแต่แปดวันจนถึงสิบวันประมาณนี้นะแต่ถ้าคุมเลนน่ะ อ่าไม่เกินสามวันนะครับเห็นอ่าพี่ๆเขาบอกมานะครับว่าไม่เกินสามวันแต่ว่าน้ำในในนาเราจะต้องห้ามมีขังเพราะว่าถ้ามีน้ำขังในนาข้าวเนี่ยจะทำให้ข้าวเน่าหรือเปล่าอันนี้ต้อมก็ไม่อ่าไม่ชัวร์นะก็อยากจะสอบถามพี่ๆน้องๆคนที่เขาเคยฉีดยาคุมเลนกันนะครับว่าอ่าอาการเป็นแบบไหนแล้วแบบไหนฉีดได้บ้างแล้วประมาณกี่วันถึงจะอ่าฉีดแล้วเอาหญ้าอยู่แล้วพอฉีดคุมเลนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาคุมค่าคุมค่าเสร็จแล้วถ้าเอาไม่อยู่มันก็ต้องมาเก็บทีหลังแต่เก็บเนี่ยอ่าไม่เกินประมาณไม่เกินยี่สิบวันอ่ะอ่าต้องสมมุติถ้ามันเยอะจริงๆอ่ะก็ต้องได้คุมเก็บแต่การที่ว่าเราจะคุมหญ้าเนี่ย มันอยู่ที่แปลงนาเราด้วยนะครับอยู่ที่ระดับน้ำการใส่น้ำในนาข้าวเราด้วยเพราะว่าถ้าเอาเราอัดระดับน้ำไม่ได้อะ ระดับน้ำไม่ได้คราวนี้หญ้าเขาจะขึ้นถ้าเป็นโคกเป็นเป็นดอนดอนสูงๆน้ำไปไม่ถึงยังไงหญ้าก็ขึ้นให้ยาดีขนาดไหนเดี๋ยวหญ้าเขาก็ขึ้นนะครับดังนั้นก็ อ่าคลิปนี้ต้อมก็จะมาสอบถามพี่ๆน้องๆเนาะสำหรับอ่าคนที่เคยฉีดคุมเลนว่าฉีดยาคุมเลนเนี่ยอ่าฉีดได้ประมาณกี่วันแต่ที่เขาแนะนำมาก็ไม่เกินสามวันนะครับก็ถ้าสมมุติหว่านวันนี้ตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าก็ฉีดได้เลย หรือว่าถ้าน้ำอ่าไม่มีในแปลงนาเนี่ยหว่านปุ๊บก็อาจจะฉีดได้เลยก็ได้ถ้าแห้งเพราะถ้าเกิดแบบเราปล่อยน้ำแห้งตอนที่เขาหว่านข้าวนะครับก็ อันนี้ก็เผื่อพี่ๆน้องๆอ่าคนไหนที่ว่ายังไม่รู้เหมือนต้อมเนาะหรือพี่ๆคนไหนที่ว่าเขาเคยทำแล้วฉีดแล้วมันดีไหมคุมเลนกับคุมค่าเนี่ยอันไหนดีกว่ากันหรือว่าเราจะมาคุมค่าในช่วงแปดถึงสิบวันหรือว่าฉีดคุมเลนไปแล้วคุมค่าไม่ต้องฉีดอ่าอะไรแบบเนี้ยมันก็ ก็มีข้อสงสัยเข้ามาถามต้อมเหมือนกันดังนั้นต้อมจะตอบทุกอย่างไม่ได้นะเพราะว่าคุมเลนต้อมยังไม่เคยฉีดเออยังไม่เคยฉีดคุมเลนต้อมฉีดแต่คุมค่ากับเก็บนะครับในช่วงแปดวันถึงสิบวันกับช่วงยี่สิบวันยี่สิบวันนี่เป็นช่วงเก็บแหละเออถ้าเกินหนึ่งเดือนไปนี่หญ้าจะเอาไม่ค่อยอยู่ละฉีดยาไปก็อาจจะทำให้ข้าวของเราเนี่ยอานได้หรืออ่าไม่มีความเจริญเติบโตตามสภาพของข้าวนะครับเหมือนว่าโดนยาชะงักอะไรประมาณนี้เนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็อยากจะมาสอบถามพี่ๆน้องๆที่ว่าเขาชำนาญกันแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการฉีดยาคุมเลนเนี่ย ดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดีในสภาพอากาศร้อนแบบนี้แล้วถ้าเราจะฉีดเราจะฉีดในสภาพอากาศแบบไหน หรือว่ามีน้ำขังได้หรือเปล่านิดนิดหน่อยได้ไหมหรือว่าห้ามมีน้ำขังเลยแล้วจะมีผลเสียต่อข้าวอ่า ในช่วงข้าวที่ว่าได้ประมาณหนึ่งเดือนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้อมก็ขอฝากคลิปนี้เนาะเผื่อพี่ๆน้องๆท่านไหนผ่านมาเห็นเข้ามาฟังแล้วเออ ผมเคยฉีดมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้หรือมันไม่ดีก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าต้อมไม่เคยฉีดคุมเลนจริงๆก็อยากจะลองสอบถามพี่ๆน้องๆคนที่เขาเคยฉีดนะครับส่วนใหญ่ต้อมจะเป็นอ่าคุมค่าคุมค่าต้อมก็ประมาณ แปดถึงสิบ วันประมาณนั้นนะครับก็เหมือนว่าให้ข้าวเขางอกขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็เห็นหญ้าน้อยๆหน่อยๆ ประมาณข้าวแตกได้ประมาณสักสองใบเงี้ยเราก็ฉีดอ่า ยาคุมค่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่คุมเก็บอ่าแต่ยาเก็บอะ ถ้านอกเหนือจากอ่าสิบห้าวันไปแล้วยี่สิบวันเนี่ยเราฉีดยังโอเคอยู่ไม่เกินเดือนนะครับ ที่ต้อมเคยทำมาโอเคแต่ถ้าเดือนหนึ่งไปแล้วจะเอาไม่ค่อยอยู่แหละคุมสำหรับคุมเก็บเนาะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็หว่านไปแล้วนะกขแปดห้าในฤดูกาลนี้นะครับอายุข้าวของเขาเนี่ยก็ อ่าประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวันนะแต่ก็ต้องดูที่สภาพอากาศด้วยอยู่อยู่ที่สภาพข้าวด้วย ว่าอ่า จะเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรานับวันข้าวเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยเพราะว่าข้าวบางเจ้าเนี่ยหว่านพร้อมกันอาจจะเก็บเกี่ยวเนี่ยหลังกันตั้ง ห้าหก วันหรือเป็นอาทิตย์ก็มีนะครับก็ มันดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนมาก สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาแล้วก็ บ่ายๆเนี่ยร้อนจัดเลยดังนั้นก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะวันนี้ต้องมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับส่วน อ่าพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวเกี่ยวกับตัวปุ๋ยอินทรีย์นะครับเกี่ยวกับตัวยาฮอร์โมนยาแตกกอเนี่ยอ่าต้อมขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับช่อง YouTube นะลุงตี๋ตะวันแดงนะครับกับคู่หูเกษตรนะครับตองแปดนะครับสองช่องนี้ต้อมเคยนำปุ๋ยนำยาของเขามาใช้แล้วได้ผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหมักการหมักตออาซอตังฟางข้าวนะครับเกี่ยวข้าวข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็ตัวปุ๋ยอินทรีย์ต้อมเคยเอามาใช้อยู่นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีแต่เราใช้ในช่วงระยะข้าวประมาณสามสิบวันขึ้นไปเนี่ยโอเคอยู่นะถ้าไปใช้ในช่วงข้าวอ่ากำลังเขาเรียกว่าตั้งท้องอ่ะจะช้าหน่อยนึงถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยตามท้องตลาดนะช้าประมาณสัก สี่ห้า วันประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปเลือกใช้ดูเพราะว่าต้อมได้ใช้ลอง ทดลองใช้มาแล้วนะในรุ่นที่แล้วต้อมก็ถึงมาพูดในวันนี้ได้นะครับเพราะว่าอ่าพี่ๆหรือลุงตี๋ตะวันแดงเนี่ยเขาก็อ่าเขาเรียกว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่ว่าต้อมได้อ่าคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวพันธุ์ข้าวเกี่ยวกับตัวยาหมักข้าวดีดนะครับข้าวเด้งไปปรึกษาเขาได้นะครับเขาให้คำแนะนำดีนะพี่ๆที่อ่าทำช่อง YouTube เหมือนต้อมนี่แหละต้อมก็ได้นำ อ่าตัวยามาทดลองใช้ดูแล้วก็ถือว่าโอเค ใช้ได้แล้วตัวหมักฟางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสูงแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่ามีอ่าสารประสิทธิภาพเนี่ยอ่าเข้มข้นขึ้น อ่าแต่ราคาเท่าเดิมนะครับก็ดูแล้วน่าสนใจอยู่เหมือนกันสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ต้องการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยลองไปปรึกษาลุงตี๋ตะวันแดงกับอ่าคู่หูเกษตรตองแปดได้นะครับเดี๋ยวต้อมจะปักลิงก์ไว้เนาะก็ลองไปพิจารณาดูอีกนะครับว่าตัวยาเนี่ยจะดีมากน้อยขนาดไหนถ้าต้อมพูดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ มาขายของกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ต้อมไม่ได้ขายของนะต้อมได้ใช้จริงๆต้อมใช้ทั้งตัวแตกกอทั้งฮอร์โมนแล้วก็ตัวปุ๋ยแล้วก็ตัวยาหมักนะครับก็คือแปลงของต้อมอ่ะไม่ได้มีข้าวดีดแต่ต้อมหมักฟางรอบที่แล้วไปแล้วค่อนข้างจะดีรอบนี้ที่ต้อมไม่ได้หมักเพราะหนึ่งปัจจัยหลักๆเลยคือน้ำ น้ำไม่มีครับน้ำไม่พอครับต้อมเลยต้องตัดสินใจทำเลยนะครับทำตัดสินใจหว่านข้าวไปเลยก็ ลองศึกษาเดี๋ยวต้อมจะปักลิงก์ไว้ให้ลองโทรไปปรึกษาสอบถามได้นะครับสำหรับอ่าลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรตองแปดนะมีสองช่องนะครับเดี๋ยวต้อมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับขอบคุณครับ